สาเหตุที่เวฟร้อยนะ เวฟร้อย มีอาการไฟท้ายไม่ออกนะครับ สาเหตุเกิดจากเนี่ย สายไฟขาดหนึ่งเส้นนะครับ สายไฟขาดหนึ่งเส้น แล้วก็ตามสาย มีรอยขาดนะ มีเปลือกเปลือกสายมันขาดนะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขให้ใหม่ เนี่ยสายไฟที่มันต่อออกจากเนี่ย ไฟมันไม่ออกนะครับ ไฟมันไม่ออก เดี๋ยวต้องทำการ ต่อสายไฟใหม่ก่อนนะครับ หลังจากที่หลังจากที่ต่อเสร็จนะครับ ไฟออกแล้วนะฮะไฟออกไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือสายสีน้ำตาลนะครับ สายสีน้ำตาลมันขาด สายสีน้ำตาลนะครับ ที่ออกมาจากเนี่ย ขั้วไฟท้ายเนี่ยมันขาดนะครับ มันจึงทำให้ หลอดไฟท้ายไม่ออกนะครับ